บ้านกะเหรี่ยงทิซอเดอมีสภาพเป็นดอยสูงสลับซับซ้อนตัวหมู่บ้านแวดล้อมด้วยป่าดงพงไพรที่หนาทึบและกันดาร แต่พวกชาวบ้านก็ดำรงชีวิตกันอยู่ได้เพราะความเคยชิน หัวหน้าบ้านชาวกะเหรี่ยงหมู่นี้ชื่อลุงทิซอ ลุงทิซอเป็นหัวหน้าบ้านมานานหลายสิบปีตั้งแต่ยังหนุ่ม แกเป็นที่รักนับถือและยำเกรงของชาวบ้านแม้ตอนนี้จะอายุ 55 ปีแล้วแต่บารมีความเป็นผู้นำของแกก็มิได้ลดน้อยลงเลย ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีชายหนุ่มวัย 25 ปีอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าพระเสอ เจ้าพระเสอมีนิสัยไม่ดีชอบดื่มเหล้าเมายาชักชวนเด็กวัยรุ่นมั่วสุมกันเป็นประจำและมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นหัวหน้าแทนลุงทิซอ แหล่งมั่วสุมของเจ้าพระเสออยู่ที่กระท่อมริมทางขึ้นดอยตอนเย็นๆจะตั้งวงดื่มกินร้องรำทำเพลงและพูดจาแทะโลมหญิงสาวที่เดินผ่านไปมาเสมอทำให้พ่อแม่ของหญิงสาวเกิดความวิตกกังวลว่าสักวันจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามดังนั้นพ่อแม่ของหญิงสาวจึงพากันไปร้องเรียนให้ลุงทิซอได้รับรู้ ลุงทิซอเจ้าพระเสอมันเกเรใหญ่แล้วนะจับกลุ่มกินเหล้าเมากันอยู่โน่นลูกเขาเมียใครเดินผ่านมันพูดจาแทะโลมจ้องตาเป็นมันลุงทิซอไปปรามพวกมันบ้างสิ ลุงทิซอครั้นได้รับคำร้องเรียนจึงบอกว่า เอ๊เจ้าพระเสอนี่ข้าเคยเตือนมันมาสองหนแล้วไม่ใช่ไม่เคยเตือน แต่เตือนแล้วมันไม่เชื่อมันหัวแข็งเอาละ ไม่เป็นไรข้าจะไปเตือนมันอีกสักทีคราวนี้หากไม่เชื่อก็คงจะต้องลงโทษกันบ้าง ลุงที่สอพูดทำหน้าเครียดเดินอาดอาดตรงไปยังแหล่งมั่วสุมของเจ้าพระเสอทันทีโดยมีชาวบ้าน 4-5 คนเดินตาม ขณะนั้นเจ้าพระเสอดื่มเหล้าเมาแล้วลูกน้องคนหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆได้สะกิดบอกว่า พี่พระเสอโน่นลุงทิซอเดินหน้าบึ้งมาโน่นเตรียมตัวโดนด่ากันเถอะพวกเฮา เจ้าพระเสอหันไปทางลูกน้องพลางพูดแสดงความไม่พอใจว่า เฮ้ยตั้งไปกลัวทำไมวะคนแก่อายุเกือบ60แล้วยังบ้าอำนาจวางโตเป็นหัวหน้าบ้านอยู่ได้ข้าไม่กลัวหรอกหากมาด่าข้าข้าก็จะสวนกลับ ไหวเหรอพี่เสอตัวใครตัวมันนะพี่ ลูกน้องพูดเตือนแต่เจ้าพระเซอทำตาขวางพูดยังลำพองขึ้นอีกว่า ไหวสิวะพวกเอ็งคอยดู และแล้วลุงทิซอและชาวบ้านก็มาถึง ลุงทิซอกวาดสายตาจ้องดูกลุ่มอันธพาลขี้เมาจนพวกมันทุกคนพากันก้มหน้าหลบตาไปหมดทั้งสิ้น ยกเว้นเจ้าพระเซอที่เชิดหน้าประสานสายตาอย่างไม่สะทกสะท้าน ไอ้พระเซอข้าเตือนแกสองหนแล้วทำไมไม่หยุดมั่วสุม ลุงทิซอตวาดด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน ลุงนั่นแหละหยุด หากข้าไม่หยุด ลุงจะทำไม เจ้าพระเสือสวนกลับแสดงท่าทางยียวนไม่ยำเกรงเลย ลุงทิซอโกรธแต่ก็พยายามข่มใจพูดเตือนต่อไปอีกว่า แกนี่กำเริบใหญ่แล้วนะพ่อแม่ก็ตายจากหนีหมดแล้วแทนที่จะทำตัวให้ดีกลับมาเป็นอันธพาล เตือนสามหนหากไม่เชื่อข้าจะไล่ออกจากหมู่บ้านแกจะกลายเป็นหมาหัวเน่านะ ข้าไม่กลัวลุงนั่นแหละหมาหัวเน่าแก่แล้วยังไม่เจียมสังขารมาลองกันไหมเล่าหากลุงชนะข้าจะยอมไปจากหมู่บ้านแต่หากลุงแพ้ลุงจะต้องสละตำแหน่งหัวหน้าบ้านให้คนอื่นเป็นแทนกล้าไหม เจ้าพระเสือลุกพรวดยื่นหน้าท้าทาย ชาวบ้านที่มากับลุงทิซอไม่เห็นมันแสดงท่าทางหยาบคายโอหังเช่นนั้นจึงพากันปรามขึ้นบ้างว่า พระเสือแกหยุดเดี๋ยวนี้นะเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ข้าไม่บ้าแน่จริงก็อย่ารุมสิข้าอยากจะลองกับลุงทิซอตัวต่อตัวคนอื่นไม่เกี่ยว เจ้าพระเสือท้าอีกคราวนี้ลุงทิซอหมดความอดทนเพราะถูกคนหนุ่มคราวลูกหลานมาลูบคมจึงหันไปพูดกับชาวบ้านที่ทยอยมาดูเหตุการณ์ขึ้นว่า ไม่ต้องมาช่วยข้านะข้าจะรับคำท้าของมันหากมันชนะข้าจะออกจากตำแหน่งหัวหน้าบ้านตามที่มันต้องการ พูดบอกแล้วลุงทิซอก็กระโจนเข้าหาคล้ายเสือเฒ่าที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บและพลังอำนาจทั้งคู่กอดรัดฟัดเวียงกันกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นดินพักเดียวเท่านั้นเจ้าพระเสือก็สิ้นฤทธิ์ถูกลุงทิซอเอามือกดคอดิ้นพลัดพลาดดวงตาเหลือกลานหายเมาเป็นปลิดทิ้งนอนหายใจพังงาบพังงาบท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนับสิบคนที่วิ่งมามุงดูลุงทิซอลุกขึ้นถุยน้ำลายใส่มันแล้วชี้หน้าตะคอกว่า ไปไอ้ลูกหมาไปให้พ้นข้าขอไล่แกออกจากหมู่บ้านพรุ่งนี้เช้าหากยังเห็นแกเสนอหน้าอยู่อีกแล้วก็ได้เห็นดีกันอีก ขณะนั้นชาวบ้านที่ต่างเอือมระอาต่อพฤติกรรมของเจ้าพระเสือก็พากันสนับสนุนลุงทิซอส่งเสียงขับไล่กันให้ลั่น ไป ไปให้พ้นอย่ามาทำอวดเก่งกับลุงหัวหน้าบ้านไปเก่งที่อื่นไป เจ้าพระซอยันตัวลุกขึ้นยืนดวงตาวาวโรดมันถมเลือดออกจากปากพลางพูดยังพยาบาทว่า เออ ข้าไปก็ได้ แต่จำไว้นะดวงตะวันไม่ได้ขึ้นหนเดียวหรอกสักวัน หากถึงทีข้าบ้างพวกแกจะต้องเสียใจ มันแสดงความอาฆาตแล้วเดินโซซัดโซเซจากไปท่ามกลางสายตาของทุกๆคน และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าพระเสือก็หายไปจากหมู่บ้านแต่ไม่มีใครใส่ใจอะไรอาวรณ์เพราะมันเป็นคนนิสัยไม่ดีครั้นพอนานเข้าผู้คนในหมู่บ้านที่ซอเดอต่างก็ลืมเลือนมันไป วันเวลาผ่านพ้นไปนาน5 ปีลุงทิซอก็ยังเป็นหัวหน้าบ้านที่ชาวบ้านต่างเคารพนับถือยำเกรงเชิดชูให้เป็นหัวหน้าบ้านอยู่ต่อไป และสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็สงบสุขดีไม่มีภัยอันตรายร้ายแรงใดๆมาเบียดเบียน แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ชาวบ้านกำลังลงแขกช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวไร่อยู่บนดอยหลังหมู่บ้าน พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งเป็นคนหนุ่มสะพายย่ามใบใหญ่เดินโผล่ออกมาจากแนวดงไม้พอเดินเข้ามาใกล้หลายคนก็อุทานขึ้นว่า เอ๊ะนั่นเจ้าพระเสอนี่ จริงๆด้วยเจ้าพระเสอมันหายไปหลายปีทีเดียว ชาวทิซอเดอพูดและมองด้วยความรู้สึกแปลกใจ เจ้าพระเสอตอนนี้เป็นหนุ่มใหญ่หน้าตาเหี้ยมเกรียมสักยันต์ลายพร้อยเต็มคอเต็มแขนเดินมาหยุดต่อหน้าชาวบ้านมันพูดขึ้นว่า ยังจำข้าได้ไหมข้าคือพระเสอลุงที่ซอหัวหน้าบ้านล่ะไปไหนซะเล่า มันถามพลางมองหา ลุงที่ซอไม่ได้มาแกอยู่เฝ้าบ้านแกถามถึงแกทำไม ชาวบ้านย้อนถาม ก็อยากเห็นหน้าน่ะสิงั้นกลับไปบอกแกด้วยว่าข้าคนที่ถูกแกไล่ออกจากหมู่บ้านเมื่อ5 ปีก่อนได้ย้อนกลับมาแล้วตามคำที่เคยพูดไว้คืนวันขึ้น15 ค่ำที่จะถึงนี่ข้าจะไปเยี่ยมแกที่บ้านให้แกเตรียมตัวต้อนรับรวมทั้งคนอื่นๆที่เคยรุมขับไล่ข้าด้วย ทำไมแกต้องไปตอนกลางคืน ชาวบ้านถามอย่างสงสัยเจ้าพระเสือแค่นยิ้มในตาวาวคล้ายเสือตอบเสียงดังว่า ไปกลางคืนมันตื่นเต้นดีหากอยากรู้ก็จงพากันคอยดูด้วยตาว่าตื่นเต้นแค่ไหน พูดอย่างเป็นปริศนาแล้วมันก็หัวเราะลั่นหันหลังเดินกลับเข้าไปในแนวไม้ เอ๊ะท่าทางจะไม่ดีแล้วนะ ใช่มันคงยังอาฆาตอยู่ต้องไปบอกให้ลุงที่สอระวังตัว ฝ่ายลุงทิซอครั้นพอรู้ว่าเจ้าพระเซอย้อนกลับมาและยังแสดงท่าทางอาฆาตแค้นแกก็บอกลูกบ้านว่า ก็ให้มันมาหากมาดีข้าก็จะดีด้วยแต่หากมาร้ายก็จะได้รู้กัน ประมาทมันไม่ได้นะลุงยังไงก็ระวังตัวด้วยบางทีมันอาจจะมีพรรคพวกมา ลูกบ้านบางคนเตือนแล้วอีก3 วันต่อมาก็ถึงคืนวันขึ้น15 ค่ำชาวบ้านผู้ชายหลายคนต่างมาอยู่เป็นเพื่อนลุงทิซอด้วยความห่วงใยแต่แล้วก็คอยแล้วคอยหายเวลาล่วงเลยไปจนถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะมา อย่าวางใจมันอาจจะมาตอนดึกคืนนี้พวกเฮาจะอยู่เป็นเพื่อนลุง ชาวบ้านบอกยังมีน้ำใจ เวลาผ่านไปจนเที่ยงคืนดวงจันทร์เพ็ญลอยอยู่กลางฟ้าทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหลับไหลด้วยความง่วงต่อมามีเสียงผิดปกติดังขึ้นคือพวกหมาเห่ากระโชกอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงวิ่งเตลิดหนีกันให้ควักคล้ายจะตกอกตกใจอย่างสุดขีด เสียงมันมาแล้วลุง พวกมันคงมากันแล้ว ทุกคนกระซิบบอกกันใจเต้นระทึกคว้าดาบคว้าหน้าไม้และปืนจ้องมองลอดฝาบ้านออกไปนึกมั่นใจว่าเจ้าพระเซอร์มันต้องเป็นพวกโจรจะเข้าปล้นเพื่อแก้แค้นลุงทิซอ แต่ไม่ใช่คุณพระช่วยสิ่งที่ก้าวออกมาให้เห็นท่ามกลางแสงจันทร์นั่นมันไม่ใช่เจ้าพระเซอร์หรือกลุ่มโจร แต่มันกลับเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวมหึมายืนแยกเขี้ยวในตาเขียวปัดคำรามหึมหึม เสือ เสือ ทุกคนผงะตะลึงมองขนลุกซู่ด้วยความตกใจมาจากไหนนี่ ลุงทิซออุทานเจ้าเสือใหญ่ลึกลับเดินย่างสามขุมเข้าหาแล้วพุ่งพรวดขึ้นมาบนชานเรือนเสียงมันปะทะกับฝาประตูดังสนั่นจนเรือนโยกแต่บานประตูไม่พังเพราะทำไว้อย่างแข็งแรงเจ้าเสือร้ายเอากรงเล็บตะปบดังควากควากทำท่าจะพังบานประตูเข้ามาพลางร้องคำราม ลุงทิซอเอาปืนสอดออกไปที่ช่องแผ่นกระดานแล้วยิงเปรี้ยงเสียงปืนดังก้องสะท้อนแล้วปืนจากมือของลูกบ้านอีกคนก็ดังตามเสือใหญ่กระโจนวูบลงจากเรือนหายลับไปในชั่วพริบตาแต่แล้วในขณะที่กำลังใจหายใจคว่ำกันอยู่นั้นพลันก็มีเสียงหัวเราะลั่นดังแว่วมาเป็นเสียงที่เขย่าขวัญทุกคนเมื่อได้ยินก็ใจหาย เสียงหัวเราะของเจ้าพระเสือ ใช่ มันแน่ๆ ข้าจำได้ แล้วเสือตัวนั้นล่ะ บางคนถามขึ้น ก็คงจะเป็นของมันนั่นแหละ มันหายไป5 ปี คงจะไปเรียนอาคมเสกเสือสมิงมาอย่างแน่นอน โอ้ มันมีอาคมเสกเสือสมิงเหรอ แล้วจะทำยังไง ถึงว่าปืนของโมเฮายังยิงมันไม่เข้า ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นึกไม่ถึงว่ามันจะอาฆาตแค้นรุนแรงขนาดนี้ ลุงที่สอพูดยังหนักอกหนักใจ แล้วตอนเช้าวันต่อมาก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินหน้าตื่นมาแจ้งข่าวอีกว่า ลุงที่สอ เมื่อกี้เฮาขึ้นดอย เจอเจ้าพระเสอมันบอกว่าให้ลุงที่สอออกจากตำแหน่งหัวหน้าบ้าน แล้วอพยพไปอยู่ที่อื่นภายใน3 วัน หากไม่ทำตามคำสั่งของมัน มันจะส่งเสือสมิงมากัดกินควายคืนละตัว จะกัดให้หมดหมู่บ้าน และหากยังไม่ยอมอีก ต่อไป เสือของมันจะกินคน ลุงที่สอนและชาวบ้านครั้นได้ฟังต่างก็ตกใจไปตามๆกัน แต่ชาวบ้านบางส่วนก็พูดว่า มันอาจจะแค่ขู่ก็ได้นะ ลองดูไปก่อน อย่าไปทำตามมัน หากลุงที่ซอออกจากตำแหน่งหัวหน้าบ้าน มันก็จะเข้ามาเป็นแทน หมู่เฮาก็คงจะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเจ้านี่มันหายนัก เมื่อปรึกษาหารือกันแล้ว ต่างก็อดทนรอดูสถานการณ์ด้วยความวิตกกังวล ครั้นพอครบ3 วัน ลุงที่ซอไม่ยอมอพยพออกจากหมู่บ้านก็เป็นไปตามคำขู่ นั่นคือตอนกลางคืนดึกสงัดก็มีเสือโคร่งตัวใหญ่ลอบเข้ามากัดควายในคอกของลุงที่ซอตายไปตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งถูกมันเอาเล็บตะปบจนบาดเจ็บเลือดสาด ลุงที่ซอพยายามจะยิงเสือแต่ก็ยิงไม่ทัน เพราะมันไวมากและเกรงว่าจะยิงถูกควายของตน คืนต่อมาควายของบ้านข้างเคียงก็ตกเป็นเหยื่อเสือ เพียง3 คืน ควายในหมู่บ้านถูกฆ่าตายไปถึง3 ตัว สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านที่ซอเดอ มันเอาจริง มันไม่ได้ขู่ ต่อไปมันต้องกินคนแน่ๆ น่ากลัวเหลือเกิน ชาวบ้านต่างขวัญเสียหวาดผวา กลางวันไม่มีใครกล้าขึ้นไปทำไร่บนดอย และกลางคืนก็ไม่มีใครกล้าลงจากเรือน เพราะเกรงกลัวเสือสมิงอาคมของเจ้าพระเสือจะขย่ำกัดกิน ในที่สุดลุงที่ซอก็ตัดสินใจยอมจำนน พูดบอกอำลาลูกบ้านทั้งน้ำตาว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าขอลาแล้ว ข้าจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ที่อื่น เพื่อความสงบสุขของทุกๆคน พ่อลุงที่สอ พ่อลุงจะไปอยู่ที่ไหน พ่อลุงไปแล้ว หมู่เฮาจะอยู่กันอย่างไร หากเจ้าพ่อเสอมันมาเป็นหัวหน้าบ้าน มันคงข่มเหงรังแก ใช่ ถ้าพ่อลุงไป เฮาก็จะตามไปด้วย ดงดอยในแดนป่าสาละวินยังกว้างขวาง เฮาไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะ ชาวทิซอเดอต่างตกลงพร้อมใจกันจะอพยพเพื่อหลบหนีภัยพาน วันต่อมาชาวบ้านอีกคนก็วิ่งหน้าตื่นมาแจ้งข่าวร้ายอีกโดยบอกว่า แย่แล้ว เจ้าพ่อเสือมันบอกว่าห้ามใครอพยพตามลุงทิซอ หากใครไม่เชื่อมันจะส่งเสือของมันไปตามกัดกินให้หมด พ่อแล้วจะทำยังไงกันเล่า ชาวบ้านต่างละล้าละลังไม่รู้จะทำประการใด แต่ลุงทิซอนั้นต้องไป แกและลูกเมียหอบข้าวหอบของจูงควายที่เหลือ2ตัวเดินออกจากหมู่บ้าน โดยมีชาวบ้านยืนมุงดูด้วยความเศร้าสลดใจ บางคนร้องไห้เป็นที่น่าเวทนา ท่อ ท่อเอ๋ย ทำไมเป็นอย่างนี้ ชาวบ้านต่างคร่ำครวญ ลุงทิซอและครอบครัวขนข้าวขนของพรุงพรังจูงควายเดินน้ำตาไหลไปตามริมลำห้วย ทันใดนั้นก็เห็นกองวัวต่างขนสินค้ากองหนึ่งมาหยุดพักแรมอยู่ หัวหน้ากองวัวต่างกองนั้นคือนายฮ้อยหนุ่มซางอุนเปิง ซางอุนเปิงครั้นได้เห็นลุงทิซอและครอบครัวเดินน้ำตาไหลสะอื้นกันมาก็แปลกใจสงสัยถามขึ้นว่า โอ้มือโชเปอร์ สวัสดีพ่อลุง ขนข้าวขนของจะอพยพไปไหนหรือท่าทางโศกเศร้ากันทุกคน ป้าหน่อวูเมียของพ่อลุงทิซอครั้นได้ยินนายฮ้อยหนุ่มถามก็ร้องไห้โฮเสียงลั่นด้วยความสะเทือนใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเองและชาวบ้านให้นายฮ้อยหนุ่มได้ฟัง มันหายนายฮ้อย มันเสกเสือสมิงมากัดกินควายทุกๆคืน หากเฮาไม่ยอมมันขู่ว่าจะกินคนเฮาจึงต้องยอมทำตามคำสั่งของมัน นายฮ้อยหนุ่มครั้นพอได้ฟังก็บังเกิดความเวทนาจับใจเอ่ยปลอบขึ้นว่า ลุงทิซอลุงและครอบครัวอย่าเพิ่งไปจงกลับเข้าหมู่บ้านก่อนหากคืนนี้เสือสมิงตัวนั้นมันมาเฮาจะกำราบมันให้ไม่ต้องกลัว ลุงทิซอพอได้ฟังคำปลอบโยนก็ใจชื้นยอมกลับเข้าหมู่บ้าน นายฮ้อยหนุ่มตามเข้าไปด้วยเขาประกาศว่า พี่น้องชาวทิซอเดอทั้งหลายจงอย่ากลัวไม่ต้องอพยพหลบหนีไปไหนทั้งนั้นคืนนี้เราจะปราบเสือสมิงให้พวกท่านเอง ชาวทิซอเดอต่างตื่นเต้นดีอกดีใจตะโกนบอกต่อๆกันไปว่า มีคนมาช่วยปราบเสือสมิงแล้ว มีคนมาช่วยปราบเสือสมิงแล้ว แล้วคืนนั้นทุกคนต่างเฝ้ารอดูอยู่ในบ้านเรือนของตนด้วยใจที่สั่นระทึก นายฮ้อยหนุ่มซางอุ่นเปิงมาอยู่ที่เรือนของพ่อลุงที่ซอเขารออยู่จนกระทั่ง3 ทุ่มเสียงเสือก็คำรามโฮกโฮกดังแว่วมา มันมาแล้ว ป้านอวูร้องเสียงหลงนายฮ้อยหนุ่มไม่รอช้าส่งควายธนูอาคมของตนออกไปต่อต้านทันที ควายธนูอาคมเอ๋ยจงไปกำจัดเจ้าเสือนั่นอย่าให้มันทำอันตรายชาวบ้าน สิ้นเสียงสั่งควายธนูตัวเล็กๆในฝ่ามือก็พุ่งวูบกลายเป็นควายดำเขาโงบตัวมหึมาทะยานไปอย่างรวดเร็วประดุจพายุพัดชาวบ้านที่แอบมองอยู่บนเรือนได้เห็นภาพที่ลึกลับน่าสะพรึงกลัวเสือโคร่งตัวหนึ่งยืนแยกเขี้ยวคำรามส่วนควายเขาโง้งก็พุ่งเข้าใส่ต่างฝ่ายต่างประจันบานต่อสู้กันอย่างรุนแรง เพียงพักเดียวเท่านั้นเสือลายพาดกลอนก็ล้มกลิ้งร้องเสียงดังลั่นเพราะถูกเขาแหลมคมของควายธนูปักเสียบเข้าที่ลำคอมันนอนกระตุกกระตุกอยู่อึดใจเดียวก็แน่นิ่งหายวับไปส่วนควายธนูก็หายไปด้วยเช่นกัน นายฮ้อยหนุ่มบอกให้ชาวบ้านจุดคบเพลิงมาช่วยกันส่องค้นหาบริเวณที่เกิดเหตุได้เห็นตุ๊กตาไม้แกะสลักเป็นรูปเสือโคร่งตัวหนึ่งนอนหงายท้องอยู่เขาเดินเข้าไปใกล้พลางยกเท้าเหยียบสะกดขยี้อยู่อึดใจหนึ่งจึงก้มหยิบขึ้นมาบอกลุงที่ซอและชาวบ้านว่า มันหมดฤทธิ์แล้วมันเป็นเสือสมิงปลุกเสกด้วยอาคม เจ้าของมันยังอยู่นะนายฮ้อยมันชื่อเจ้าพระเสือมันคงซุ่มอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ระวังตัวด้วยมันอาจจะส่งเสือมาอีกก็ได้ ชาวบ้านต่างพูดเตือนด้วยความเกรงกลัวแต่นายฮ้อยหนุ่มไม่กลัวเขาขอให้ชาวบ้านก่อไฟขึ้นกองหนึ่งพอไฟลุกโชนเขาก็บริกรรมอาคมเป่าไปที่ตุ๊กตาเสือแกะสลักจากนั้นโยนมันเข้ากองไฟ พักเดียวเท่านั้นก็เกิดสิ่งที่น่าพิศวงทุกคนได้ยินเสียงร้องครวญครางดังมาในความมืดมันเป็นเสียงที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานชาวบ้านพากันสะดุ้งหันไปมองด้วยความตกใจร่างของกระเรียงหนุ่มสักยันลายพร้อยเต็มตัวคนหนึ่งวิ่งสวนเซมาล้มลงพลางดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางดิน โอ้ยร้อนยอมแล้วเดี๋ยวโปรดไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วย เจ้าพระเสือ ทุกคนต่างอุทานตะลึงมองนายฮ้อยหนุ่มเขี่ยซากตุ๊กตาแกะสลักเสือออกจากกองไฟก็แปลกยิ่งนักเจ้าพระเสือมีอาการดีขึ้นทันทีแต่ยังสะท้านเร่าร้อนไปทั่วตัว แกเป็นคนเสกเสือสมิงมารบกวนชาวบ้านใช่หรือไม่ ใช่ ใช่ เจ้าพระเสือก้มหน้ายอมรับสารภาพชาวบ้านต่างเฮโลกันเข้ามาบางคนตะคอกว่า ปล่อยไว้ไม่ได้ฆ่ามันทิ้งเสียเถอะ อย่าได้โปรดอย่าฆ่าเฮาเฮายอมรับผิดแล้วเฮาสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก มันวิงวอนเสียงสั่นเทานายฮ้อยหนุ่มหันไปทางลุงทิซอพูดกับแกขึ้นว่า พ่อลุงจงให้โอกาสเขาสักครั้งเขาทำผิดแต่ไม่ถึงกับฆ่าคน มันอาจจะเสกเสือมาอีกนะนายฮ้อยมันมีอาคมมากหมู่เฮาไม่ไว้ใจ ลุงทิซอบอกอย่างกังวล อาคมของเขาไม่มีแล้วเขาใช้เท้าขยี้สะกดเมื่อครู่มันจะเสกเสือสมิงหรืออาคมอื่นๆอีกไม่ได้ นายฮ้อยหนุ่มรับรอง ให้มันสาบานต่อหน้ากองไฟก่อนนายฮ้อยให้มันสาบานว่าจะกลับตัวเป็นคนดีหากมันยังใช้อาคมทำร้ายคนอื่นอีกขอให้มันตายโหงด้วยอาคมของมันเอง ชาวบ้านคนหนึ่งแนะขึ้นอย่างไม่ไว้ใจ ว่าไงพ่อเซอร์แกจะสาบานได้ไหม นายฮ้อยหนุ่มถามด้วยความปราณี ได้ ได้เฮายอมสาบาน เจ้าพระเสอนั่งคุกเข่าประนมมือต่อหน้ากองไฟเอ่ยคำสาบานด้วยน้ำเสียงที่สั่นรัวสาบานแล้วก้มหน้านิ่งไม่กล้าสบตากับใครๆท่าทางของมันชวนให้เวทนาลุงทิซอจึงพูดขึ้นว่า เจ้าพระเสอข้าขอยกโทษให้แกต่อจากนี้อย่าได้ผูกเวรกันต่อไปอีกนะ ไปเถอะแกจงไปตามทางของแก เจ้าพระเสอได้ยินแล้วก็น้ำตาคลอยกมือไหว้ลุงทิซอไหว้สางอุ่นเปิงและไหว้ชาวบ้านทุกๆคนจากนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้นเดินก้มหน้างุดๆออกจากหมู่บ้านหายลับไปในความมืด ชาวทิซอเดอต่างมองตามด้วยความรู้สึกโล่งอกโล่งใจ ตะบลือนายฮ้อยขอบคุณที่มาช่วยเหลือหมู่เฮาขอบคุณเหลือเกิน ไม่เป็นไรพ่อลุงไม่เป็นไร นายฮ้อยหนุ่มตอบอย่างเมตตากรุณา เช้าวันรุ่งขึ้นลุงทิซอและชาวบ้านต่างนำข้าวต้มมัดมัดใหญ่ๆร้อนๆจำนวน20มัดมามอบให้พลางบอกว่า นายฮ้อยหมู่เฮายากจนไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนคุณมีเพียงข้าวต้มมัดเหล่านี้ ไม่เป็นไร พ่อลุงขอบคุณมากขอให้พ่อลุงและชาวบ้านทุกคนจงมีแต่ความสุขนะโอกาสหน้าหากได้ผ่านมาคงจะได้พบกันอีก ขอบคุณนายฮ้อยขอบคุณ ลุงทิซอและชาวบ้านต่างพูดตอบด้วยความซาบซึ้งใจ นายฮ้อยหนุ่มซางอุ่นเปิงเคลื่อนกองวัวต่างขนสินค้าเดินทางต่อไป อีกประมาณปีหนึ่งต่อมาขณะที่เขาไปส่งสินค้าที่ท่าเรือบ้านแม่สามแลบเขาได้พบกับเจ้าพระเสืออย่างบังเอิญเจ้าพระเสือก็จำเขาได้มันเดินยิ้มอายๆมาน้อมไหว้เขา โอ้มือโชเปอร์นายฮ้อยเขาคือพระเสือเขากลับตัวเป็นคนดีแล้วเขามาทำงานเป็นกุลีแบกข้าวสารลงเรือ ยินดีด้วยพระเสือดีใจด้วยนะขอให้จงทำความดีต่อไป สร้างอุ่นเปิงยิ้มมอบขนมห่อใหญ่ให้ห่อหนึ่ง เจ้าพระเสือน้อมรับอย่างปิติยินดีแล้วขอลาไปแบกข้าวสารลงเรือ สวัสดีนายฮ้อยสวัสดี มันหันกลับมาพูดลา สวัสดีพระเซอสวัสดี นายฮ้อยหนุ่มตอบรับโบกมือให้ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพก่อนที่จะลาจาก กัน